นี่ก็ต้องห่วงอยู่แล้วว่า คนที่จะเข้ามาคุยกับพี่เพชรมาคบพี่เพชรเขาดีจริงหรือเปล่าเพราะลูกเราบาง่วันก็ต้องอยู่กับอดีตแฟนเราไงนึกออกป่ะ
อืม ใช เรา happy นะที่เขาแบบพามาเจออย่างเงี้ยคนที่เขาคุย
มีคอมเมนต์ไหมมีแบบ
เหมือนในละครเหมือนในละคร
<laughs> คือถึงจะเลิกกันไปแล้วแล้วกูก็จะแบบ
ไม่มันจะมี
พยักพเยินมีอะไรปะ
มันจะมีคนนึงเราไม่ถูกชะตาฉันไม่ถูกชะตาแต่แบบเพชรชอบแล้วก็โอเคแล้วไม่มีสิทธิ์อะไรหรอมันก็มีคนมามากระซิบแล้วว่าเนี่ยสายตาที่เขามองเธอไม่โอเคเลยนะ
อืม เออ อืม เออ
จริงเหรอ เอาแหละ
อ๋อมีฝ่ายยุแยง
เวลาอยู่กับเขาเราก็จะนิ่งๆไม่คุยไม่ชวนคุยก่อนไม่มองไม่อะไรเลยก็จะเล่นกับลูกแล้วก็ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้ว่า
อืม อืมอืม
มันมีรังสีที่ไม่โอเคออกจากร่างกายเราไปนะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็หายไปเองเดี๋ยวเขาก็จะไปเอง
เออแต่เขาก็หายไปเออเพราะเนี่ยเขาก็เออไม่ไม่ไม่
อ่า
work จริงๆแหละอืมเขาก็ไม่ได้ไปต่อนะจ๊ะ
เออเออ ลายว่ะ อยากรู้ว่า สิบสอง ปีในถ้ำของนิวเคลียร์เป็นยังไงดูเต็มๆตรงนี้จ้า